กราบสบายดีท่านผู้ชมเมื่ออยู่ไกลอยู่ไกลเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเมื่อสุขุสุคนเนาะพี่น้องวันนี้ก็มาพอกับสองสติ๊กบรรณาสาแนวคือเก่าพี่น้องพออยู่ป่าหน่อไม้เด้อพี่น้องวันนี้ก็มาหาหน่อไม้กระเซนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสติ๊กสิได้บ่หน่อไม้ หาหน่อไม้กระเซน นี่พี่น้องไปหาหน่อไม้ มาพอกับที่เก่าที่เดิมพี่น้อง ทำไมกระแสมาแกล้งพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยหากินกับคนของยากพี่น้อง สงสัยเขาบริเขามาเลยพี่น้องที่ขนาดนี้กระแสไล่เตะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย เต็มพี่น้องพี่น้อง ฝนตกแห้งพี่น้องช่วงนี้ก็ ป้าก็ลงดี เห็นบ่ละ มันแน่ปากมันค่ะ แน่แป้นเด้อ แป้นอะไรต่อซุ่มสอบอายุ หยุด มาแต่ใช้นี่นะ ป้า เด็กหน่อยช่องโตนี่ ได้หลายบ่ ปู มาพี่ละ ฉันเลยได้น้ำไม่หลายดี ใช้ได้ไล่ไปได้ละ ป้ามันเป็นดิพี่โหนกมันหาหน่อใหม่ที่ร้านคุย คือป้ามันได้หน่อใหม่หลายเด้เอาใส่ลูกใส่ ใส่ป้านันทาไป ใส่ผ้ากระทง ผ้ากระทง สบายดีได้บ่หน่อไม้ค่ะ
ได้ค่ะ
ป้าเขาเราหาหน่อไม้
ได้มาใหม่
โอ้พี่น้อง ได้แต่หน่อไม้ ขึ้นว่าเพิ่นได้หลายอยู่ดิ
เอ้าซ้ำปอกได้ลูก
ซับฟอกได้ซับแกงได้ค่ะ ใช่ล่ะ เออเอารอด แต่เนื้อเนื้อหน่วย อือ นี่นี่พี่น้อง ฉันใส่ดวงกิน เห็นอยู่บ่มันน่ะ เขาเห็นอยู่บ่ เฮ้ย คือมีแต่ดวง ฮะ คือมีแต่ดวงโจ คือหยัง คือหยัง ก็ได้ไปเอาป้า ก็ไม่พอไปคาดป้า เอ้ยอ่ะหน่อไม้อันนี้มีแต่ดวงเจาะหมดอ่ะ หน่อไม้นี่แซ่บเด้พี่น้องอร่อยเด้ พี่น้อง มันก็แซ่บ ถ้าว่าหยอด อ่อนอ่อนเด้พี่น้อง พ้นก็มาอีกแล้วพี่น้อง ตึกก็หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ธรรมชาติเด้ ข้าวขาพี่น้อง หลายอยู่เด้พี่น้อง มันบ่ลิ้นนะ หน่อไม้ธรรมชาติเด้พี่น้องเด้อ อยู่ในป่าในดงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าคลิปสาวติ๊กผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ก็ได้สามเนาะเด้อ ป่าดงเด้อพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเลาะป่าเลาะดงหาหน่อไม้นำกัน อือ เด็กน้อยหาหน่อไม้พี่น้อง กำลังหาหน่อไม้พี่น้อง เป็นหน่อไม้บ่ทันปอก ก้อนนี้เบิ่งแล้วบ่มื้อน่ะ เท่านี้ได นี่ๆ หน่อไม้พี่น้อง ขุดก็ยังบ่จัก ขุดมีสังหั่นน่ะ ป้า หมู่ขุดมัน ขุดมันเทียด ขุด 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 ใส่กระเบิ่ง ใส่ไปแบ่ง ถ้าขุดก็ได้ ซ้ำมันก็ห้ามดินี่ จะมากับไผ ขุด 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 อ้าว ขุดลง
ถ่ายเอาไว้
เอามาละเอามา พี่น้องเฮ็ดอีสังนี่ไผเคยเห็น เฮ็ดอีจือวะ แต่ว่ามันเกิดตามธรรมชาติเด้พี่น้องเนี่ยสติก็บ่ฮู้ไปได้มีข้อมูลความรู้ก็บอกได้เด้อเกี่ยวกับเฮ็ดนี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้องแต่ว่าดอกหนึ่งมันก็ สีหุ้ยแต่ว่าดอกหนึ่งมันหมดคุณภาพไปแล้วมันแก่เลยนะ ที่ว่านะพี่น้อง เกิดแล้วอันนี้ที่เกิดใหม่ๆเด้พี่น้องที่ว่าเป็นบานๆ ป่าที่อุดมสมบูรณ์เด้หน่อไม้เอามาเอามาลูกเอามา พูด จอแจจอแจลำบากอื้อลำบาก เออลำบากเออลำบาก
ลำบากเนาะใครแต่บ่มียุงเนาะ
ได้ไรไปได้ เออแค่นี้แต่ว่าเขาตลาดโลดคือสิบ่ลำบาก เก็บเอาไว้ พ้อกันที่เก่าที่เดิมพี่น้องสาวหน่อยฮักหน่อไม้พี่น้องป้า ป้า สาวหน่อยขึ้นมาเถอะลูกป้าเถอะหาหน่อไม้เป็นเด้อ ป้าเถอะพี่น้อง ป้าพี่น้องหาหน่อไม้ จะเบิ่งติ พุ่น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  ป้าเถอะ พุ่น ลูกสาวนาแท้ๆได้นี่ ค่ะ ค่ะ
คอยเนี่ยเอ้านั่น
จะเบิ่งได้มันยากไหมเนาะ ให้มาลูก
เนาะคุมหนึ่ง
เออ
โอ้ย
นี่เอาหมดแล้ว หาได้น่ะหนูหันยาที่เอานะลูกเอาไป เออค่ะบ่ตะดันนะลูกเอาดิ ฮันนี่ เฮ้อหันต้องบุญบ่ทันเอาหันไปเฮ็ดแล้วบ่
เด่น
ฮันเออ น้ำไม้
ป่าคุยเห็นเมียงอันนั้นค่ะ
ใช่ ไม่สั่ง ฮะ ไม่สั่ง
คู่เละ
ใช่ออกมาออกมาเห็นไหมจ๊ะ ไม่งอดบ่ มึงเอาบ่ได้บ่ล่ะเท่าล่ะ อีช่างยอดช่างเนินนี่ล่ะ เอาบ่ค่ะ เอาใส่ละเอาใส่ เห็น เห็นหมดแล้วแล้วก็มันก็ได้ ไปมามา โจ้ไม่เปาะ เบิ่งเด้อแต่เด้อ อีเนย จะเฮ็ดปลาหน่อไม้บุดคนละใด คักได้เหนื่อยก็ได้ เบิ่งเด้ว่าหางต่อหางแตดค่ะ ตีนมือซังเฮาเบิ่ง จะค่อยเขา แต่นำมันก็จะเล่นออกบ่ทันเด้เด้ เห็นบ่ล่ะ ไผว่าเมาเนาะ ปลาหน่อไม้อันนี้พี่น้อง แกงแซ่บเด้หน่อไม้อันนี้ มาพี่มาพี่ ไปไปเมื่อ
มาแล้วบ่ลูก
ให้ไล่บ่ จะไปเอานะบ่ได้บ่ไล่ มีแต่นอนในใน
ป้าป้าเบิ่ง
ใส่โกดไม่น้ำ หมูเอาแล้วนะหมูนะ จะไปเอา ยอดใหญ่บ่ใหญ่เนยอ่ะ หมูเอาล่ะ หมูเอาหมดแล้วนะ เออ เลาะป่าเลาะดงพี่น้องจ้ามื้อนี้ ใช้ถักออกนั่นมัน เสื้อมันจะเปียก <laughs> หาทางออกได้พี่น้อง น้ำก็ไหล เนี่ยสติก็ได้หลายเติบพี่น้องมาใหม่ เดี๋ยว พากลับบ้านเลยพี่น้องพอ พอกันเยือนเนาะพี่น้องเนาะ ข้ามห้วยน้ำก่อน มาเถอะ เลิกมาเลย เลิกมาละ ไอ้ อีสัง หิจะพากู เมื่อพี่น้อง ในหลายเติบหน่อไม้ก็ได้ จะได้พอกินอยู่ดอกโอ้ ไปมันกระตา หน่อไม้พริก หน่อไม้กระเซ็ด พอกันอยู่เฮือนเด้อบัดนี้ อยู่ทงไห้ทงนา พากันเมื่อแล้วบัดนี้ ติดขาห้วยกว่าดัดเด้ ติดขาห้วยเท่าสามสิบพัน หมูหักเอาติดลบ
ไม่นี่
เจ้าคนมือใส่หู้เพิ่น
อย่าผมบ้าง
มาหอดเฮือนละจ้าหน่อไม้ติดก็ได้หลายเติบเด้
เช่าให้เลย นอนเลย
นี่เห็นแน่
พี่น้องก็พอกินได้พี่น้องป้า คุณนายเพิ่นก็สิทำพิธี
ใคร ใช่ใช่
ปอกปีกมัน
อย่าไปถ่ายมัน